ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ห้องเล่าเรื่องของผม Storyteller Platonicman04 ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Gord ศาสตราจารย์มหาเวท Gord นั้นถือกำเนิดในครอบครัวของนักเวท เขามีพรสวรรค์ในการควบคุมพลังเวทได้อย่างง่ายดายราวกับลมหายใจ เขามีความรักในเวทมนต์เป็นอย่างมาก และสามารถควบคุมคาถาที่ลึกลับซับซ้อนได้หลายคาถาตั้งแต่อายุยังน้อย แต่ดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นดาบสองคม เพราะเมื่อ Gord ได้โตขึ้น การพึ่งพาเวทมนต์ของเขาก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ทำให้เขาเริ่มเย่อหยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ Gord ได้รับการศึกษาในสถาบันเวทมนต์เออร์ซูลา แน่นอนว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเรียนที่ดีที่สุดของสถาบันแห่งนี้ เขาพยายามผลักดันตัวเองอย่างหนัก ในระหว่างการฝึกทุกๆวันนั้น เขาจะทุ่มเทเป็นอย่างมาก เพื่อหวังที่จะเพิ่มความเชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ของตัวเองให้มากขึ้น และกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์เวทอย่างแท้จริง ในวันหนึ่ง เขาบังเอิญได้เจอกับหนังสือ Elemental ในส่วนต้องห้ามของสถาบัน มันเป็นหนังสือลึกลับที่บันทึกการหลอมรวมเวทมนต์บริสุทธิ์เข้ากับร่างกายตัวเอง Gord หมกตัวเองอยู่กับหนังสือเล่มนั้นและเริ่มศึกษามันโดยไม่ฟังคำทักท้วงจากคนรอบข้าง ความสำเร็จอันน่าอัศจรรย์แรกที่เกิดขึ้น มันเริ่มจากที่พลังงานเวทบริสุทธิ์นั้นเริ่มไหลผ่านเส้นเลือดของ Gord ทำให้คาถาที่เขาใช้นั้นทรงพลังยิ่งขึ้น แม้ว่าจะเป็นแค่คาถาพื้นฐาน แต่ถ้า Gord เป็นคนร่ายมันแล้วล่ะก็ ความรุนแรงของคาถาจะถูกทวีคูณขึ้นไป ยิ่งเวลาผ่านไป เขาก็ยิ่งต้องการพลังเวทมนต์บริสุทธิ์นี้มากขึ้นเรื่อยๆ ความโลภและความปรารถนาในเวทมนต์ของตัวเอง ได้ผลักดันให้ Gord ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ณ ตรงนี้บทเรียนชีวิตราคาแพงจึงเริ่มขึ้น เมื่อ Gord ไม่สามารถควบคุมการปะทะระหว่างเวทมนต์โบราณและเวทมนต์บริสุทธิ์ได้ และจากความผิดพลาดในการหลอมรวมพลังที่แตกต่างทั้งสองอย่างนี้ ทำให้เวทมนต์บริสุทธิ์ได้เริ่มซึมซาบเข้าไปสู่ผิวหนังและกระดูกของ Gord และทำให้รูปร่างหน้าตาของเขาเปลี่ยนไป ต้องขอขอบคุณความช่วยเหลือจากศาสตราจารย์เอลวอร์ด หัวหน้านักเวทที่เข้ามาช่วยทำให้ความปั่นป่วนในร่างกายของ Gord นั้นควบคุมได้ในที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม จากเหตุการณ์นี้ก็ส่งผลให้ร่างกายของ Gord นั้นเปลี่ยนไปตลอดกาล หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ศาสตราจารย์เอลวอร์ดก็พยายามสนับสนุนให้ Gord ได้ลุกขึ้นจากความล้มเหลวของตัวเองในอดีต ด้วยการเสนอให้เขามาเป็นครูผู้สอนที่สถาบันเวทมนต์เออร์ซูลา หลังจากการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว Gord ก็ยอมรับข้อเสนอนี้ และเขาก็ปรารถนาเป็นอย่างยิ่งที่จะสั่งสอนให้ลูกศิษย์ของเขาไม่ทำผิดพลาดแบบเดียวกับเขาในอดีต นับจากวันนั้นเป็นต้นมา Gord ก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะศาสตราจารย์ที่เข้มงวดที่สุดในสถาบันเวทมนต์เออร์ซูลา เกร็ดทิ้งท้าย Gord น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Silver Surfer ไม่มากก็น้อย ในช่วงซีซั่นแรกๆของเกมนี้ ในท่า ultimate ของ Gord นั้น Gord จะโยนบอร์ดออกไปด้วย แต่ตอนนี้ Gord จะไม่โยนมันออกไปแล้ว Gord นั้นเป็นหนึ่งในฮีโร่ในเกมที่เดินแบบขาไม่ติดพื้น วาเรียเป็นลูกศิษย์ของ Gord แต่ทั้งคู่ทะเลาะกันเรื่องการใช้เวทมนต์ของวาเรีย จนทำให้ในที่สุดวาเรียก็ลาออกจากสถาบันไป และสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่อยู่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้ หากท่านชื่นชอบ และอยากเป็นกำลังใจให้เราทำวิดีโอต่อๆไป ก็สามารถกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ และแน่นอนว่าสามารถพูดคุยกับเราผ่านทางช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อแนะนำติชม หรือเสนอชื่อฮีโร่ที่ท่านอยากจะรู้ประวัติในตอนต่อๆไปได้อีกด้วย สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ